ธูปให้สว่างไสวนะครับ ตอนนี้
นะคะท่านผู้ชม ทางเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตัง
สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะ จะตื่นจะทวงเด้อ
ท่านผู้ชม เข้ามาแล้วคอมเมนต์ให้หน่อยถ้าเข้าถูกก็ติดตาม ห้ามพลาดนะคะ ใครที่มาติดตามท่านชมห้ามพลาด
ให้เบิ่งตัวเลขแนวทาง ไปก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินกำลังจุดธูปจุดเทียนอยู่นะครับ
นี้นะคะบุญธรรมไปถึงก่อนแล้ว นะคะ เอฟ ซี บุญธรรมบอกว่าให้มาติดตามตัวเลขกับไอ้บุญมีให้หน่อย แล้วเจ๊ตังก็เลยได้ตามมาด้วยนะคะ เพราะว่ากลัว เอฟ ซี พลาดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ต้องเปิดกล่องสักหน่อยเนาะ เปิดไฟก่อนจะได้สว่างไสว
อ่ะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีเด้ออ้ายบุญมี เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ รัฐบาลไทยให้เขียนใส่ธูปให้เด้อครับเด้อ
มากับบุญธรรมนะคะ
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบุญธรรม
กำลังจุดธูปจุดเทียนถวายน้ำแต่งขันห้าขอเพิ่นคือเก่า
อ๋อ ตอนนี้บุญธรรมกำลังจุดธูปเพราะว่า เอฟ ซี ว่าจะได้กับบุญธรรม
ให้ไปตามตัวเลขแนวทางของอ้ายบุญมีให้แน่เพิ่นว่า
อ๋อ เอฟ ซี น่ะบอกมา
แม่นก็เลยได้มา
บอกว่าให้เจ้า
มืดก็ได้มามื้อนี้เพราะว่าก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับ รัฐบาลไทย สิบหก ตุลานะครับ
ค่ะ
อ่ะมาคอยติดตามนำกันนะครับ
เอาเสียงขึ้นกัน
อ่ะผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับแล้วสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภ
ขอเสียงขึ้นก่อนนะคะ
กับอ้ายบุญมีนะครับ อยู่ที่ลานตมนะครับ หลายๆท่านนะครับ มองเห็นที่จอมปลวกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต
อ่ะใส่สมาธิก่อนเนาะ
จุดธูปให้เพิ่นก่อนเด้อครับเด้อสาธุเด้ออ้ายบุญมีวันนี้ก็ น้องบุญธรรมก็มาขอโชคขอลาภกับอ้ายบุญมีก็ให้คือเก่าเด้ออ้ายเด้อให้มันถือคือเก่าน่ะ
เพิ่นเคยหายอยู่บ่ค่ะ
ให้สองเทื่อมันได้ผู้ใดจำได้เด้อ
เอาหรอกสู่เอฟ
เพิ่นให้รัฐ
ซี ฟังหน่อย
รัฐบาลลาวน่ะเพิ่นให้ตอนนั้นมันออก มาจุดได้สอง สองหกสี่มันออก
สองหกสี่มันออก
มันออกสองสี่ ดังๆมาบัดนี้มาจุดได้ อหยังเนาะหกสี่สองนี่แหละมันออกหกสองจุดสองเถื่อมันได้สองเถื่ออยู่
อ๋อ สรุปแล้วเพิ่นให้ตำเล่าสองเทื่อแม่นบ่ตอนนั้น
แม่นเพราะว่ามาขอตำลาวโดยตรง
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้นะครับ เพราะว่ามื้ออื่นมันจะมีทั้งตำลาวตำไทย
ค่ะ
ก็ให้พิจารพิจารณาเอาทั้งสองอย่างนะครับเด้อเพราะว่าจะมาขอถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับ
อ่ะ
อ่ะ
มานี่เดี๋ยวจุดธูปแล้วเนาะค่ะเนาะบอกเจ้าที่เจ้าทางแล้ว
บอกเพิ่นเรียบร้อย
แต่งขันหาให้เพิ่นแล้ว
แต่งขันห้าเรียบร้อย
บัดนี้ให้ เอฟ ซี ส่องจอมปลวกก่อนแม่นบ่ค่ะ
จอมปลวก เดี๋ยวจะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะจุดธูปให้ด้วยครับเด้อจุดธูปไอ้ไข่
นี่นะถูกอ่ะ
เดี๋ยวจะไปเอาของยาดูก่อน
อ๋อเอายามาให้เพิ่นสูบน้ำเพิ่นทำเพิ่นว่าต้องเอายามาให้เพิ่นสูบน้ำนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอนะคะ ใครเข้ามานะคะ ก็รอนะคะ ขออนุญาตเด้ออ้ายบุญมีนะคะ แอดเจตังคนผู้ไทยขออนุญาตบาดคำเด้อบ่ได้มาลวงมาเกินอิหยังมาขออนุญาตขอตัวเลขโชคลาภให้ เอฟ ซี ลูกหลานมากอะอย่าตื่นอย่าถ่วงเด้ ขอโชคให้ เอฟ ซี ให้ซิบบ้านซาหาบ้านลือที่เพิ่นเคยได้ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ พี่น้องผู้ใดที่เคยเบิ่งนะคะอ่าอ้ายบุญมีผีล้านตมนะคะ เคยเบิ่งเคยได้เพิ่นเคยให้ถ้าฮอดข้าวเฮาเฮาอาจจะได้กะอาจจะเป็นได้อะให้ดูที่จอมปลวกนะคะ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็ขอเอานะคะ ไม่แน่ท่านอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะคุณท่าน
ครับ เดี๋ยวเด้อครับเด้อเดี๋ยวให้อ้ายม้วนยาให้อ้ายเพิ่นก่อนให้เพิ่นสูบยาซะก่อนคอยจุดธูปนะครับ ให้เพิ่นเขียนให้ใส่ธูปสามโตวคือเก่าแล้วครับ
วันนี้เราจะมาขอเป็นตำไทยแล้วก็ตำลาว
รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตำเล่าวน้ำครับเพราะว่า
ในวันที่สิบหก
ครับ
ตุลาคม
เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันพุธนะครับ พุธที่สิบหกนะครับตำเล่าวตอนสองทุ่มนะครับ แต่อย่าลืมรัฐบาลไทยนะครับ
ค่ะ อยู่ไอ้นี่เห็นบ่พี่น้องแอดบ่เห็นเด้เฮียตังไม่เห็นนะคะ ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า บางคนน่ะเอ่อเพิ่นจะส่องตรงบริเวณนี้ ถ้าเพิ่นมีดวงมีโชค เพิ่นก็จะเห็น แต่ว่าก่อนหน้านี้คนที่เคยส่องแล้วเพิ่นถือ เพิ่นก็มีหลายพี่น้องบ่แม่นว่าเว้าได้มานั่งนี่เห็นโลดเนาะบุญธรรมมานั่งแล้วเห็นโลดเพิ่นก็ได้โลดนะคะ
แม่นเขาก็มาขอมาลูบจังซี่แหม ไฟแช็กไปใส่
นะเอาอยู่หันนะ เอาอยู่หันแม่เที่ยง
เดี๋ยวมีไฟแช็กนะ
อยู่หันนะจุดให้เพิ่นแล้วก็เสียบเลย
เอาเด้อไอ้บุญมีสูบยาเด้อใจเย็นๆเลยขอเขียนให้อ่ะม้วนยาให้สูบเรียบร้อย นะบัดนี้ โอ้ยุงก็มีตัวเนี่ย
สิบบ้านซาหาบ้านลือเด้อบุญธรรมจะได้เฮ็ดบุญเนาะ
เอา เอา ถ้าอ้ายบุญมี จะให้เล่าอีให้เขียนให้สี่โตเด้ออ้ายบุญมีเด้อ เขียนใส่ถูกให้สี่โต
ขอซีเพิ่นบอกบุญธรรม
ถ้าเพิ่นจะให้เล่านำจังซี่แหมจริงๆแล้วมื้อนี้จะมาขอรัฐบาลไทยมื้ออื่นนี่แหละ สิบหกนะครับ
แต่ว่าก็คือขอขอไทยแต่ว่าหั้นให้ไปฮอดลาวสิบ่
แม่น
ค่ะ หมายความว่า อ่าสองโตก็ให้ได้คันว่าโชคก้อนใหญ่ก็ให้ได้ฮอดสี่โตจั่งซี้บ่
แม่นครับแม่นถ้าจะให้อีหลีก็ให้ลาวไปตำลาวอีหลีก็ให้เขียนให้สี่ตัวเด้ออันนี้เด้อ
อืม แต่ว่าสี่โตนี่เราก็ต้องตัดหมุนเอาพร้อมเนาะ
แม่นตัดเอานะครับ
ถ้าผู้ใดดวงดีก็จะมีโชคนะคะท่านผู้ชม ยุงหลายจักหน่อยเด้อ พี่น้องยุงกัดเจตังเด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้มาคำจังหน่อยนะครับก็เพื่อ เอฟ ซี นะครับ แต่มีคนมาขอก่อนนะครับเพิ่นจุดเลย
ได้ตัวไหน
สองสี่สี่ไหม
สองสี่สี่นะคะท่านผู้ชม แน่ อยู่กัน โอเค
อ่ะสูบยาแล้วเขียนเลขงามๆเด้อไอ้บุญมีอ่ะตอนนี้ก็ เดี๋ยวจุดธูปเรียบร้อยนะครับจุดธูปขอเพิ่นส่วนมากไอ้บุญมีเพิ่นก็เขียนใส่ธูปนะครับที่เคยโชคดีมานะครับ เพิ่นจะเขียนใส่ธูปให้นะครับ อ่ะเผื่อท่านใดนะครับที่มีโชคมีดวงกับที่จอมปลวกนะครับ ให้เบิ่งเด้อครับเด้อแต่แอดมินเห็นเป็นเลขสี่ไหมเมื่อกี้
ให้ดูจอมปลวกก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอ่อเห็นเป็นเลขธูปบางท่านน่ะ เขาส่องแล้วเขาเห็นเป็นตัวเลขเลยแม่นบ่บุญธรรมเขาหมานเลยแม่นบ่
แม่นครับแตะกอนเพิ่นให้ สองปีที่แล้วเนี่ยคนถูกกันเป็นล้านนะครับ
สองปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้สิบันซา หาบัดลือ เดี๋ยวตังขออนุญาตจุดธูปก็ได้ อันนี้บอกบุญธรรมธูปเขาเอามา
แม่นครบบ่
ไม่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเพิ่นจุดให้เพิ่นเพิ่นก็ให้คือเก่าหั่นล่ะ มารอลุ้นเลขธูปนำกันเด้อครับเด้อ ว่าอ้ายเพิ่นมีเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แต่แอดมินเห็นที่จอมปลวกนะครับจะเป็น สี่หยังนะ สามสี่ป่ะครับ อ่ะซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ
สิบบ้านซ่าหาบ้านลือเด้อ เอฟ ซี เพิ่นก็เคยถือมา จน เอฟ ซี เจตังนี่เคยถูกมา เท่าไหร่งวดน่ะ จนเราได้เหมารถตู้มาพอเด้เราถือเป็นล้านเนาะ สาธุเด้ออ้ายบุญมี อ่ะจุดธูปให้รู้จักว่า
มาเด้อไอ้บุญมี
ลูกหลานก็ได้มาหอดมาถึงอย่าตื่นอย่าถ่วงเด้
ญาแก้วนะครับ เจ้าที่เจ้าทางญาแก้วก็ อยู่ลึกๆนะครับญาแก้ว ตอนนี้ญาหลายหลายนะครับ
บ่แม่นยาแก้วใด
อู้ญาแก้ว
บ่แม่น
ญายังกะสะ
ยางา
โอ้ยางงาโอ้ยยางงาโทษครับ
ยาแก้วคนละหม่อง เพิ่นซื้อยางา
ยางงาครับขอโทษเด้อยางงา
อ่ะ
จำชื่อผิด
มาดูตัวเลขกันชัดๆนะคะท่านผู้ชม อ่ะใครเข้ามารับชมอยู่ที่ไหนภาพชัดเสียงชัดไหมช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการติดตามนะคะ หาแนวทางแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะคะคอมเมนต์มาหน่อยนะคะว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าเนาะ อ่ะใครเข้ามาคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ กล่องมันอยู่ไกลพี่น้องอาจจะพอชัดนะคะ แปด
ระหว่างรอเลขธูปนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูบรรยากาศ
ได้มาแล้วตัวหนึ่ง
ได้แปดป่ะ
ไปเอากระดาษมาเขียนเร็ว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  เดี๋ยวมันจะคำก่อน
อ่ะเพิ่นเพิ่งเขียนให้ตัวเดียวนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ปูเพิ่นกำลังคิดอยู่สูบยาอยู่ ไอ้บุญมีกำลังสูบยาอยู่ เพิ่นสูบยาไปนำเขียนไปนำ
แต่ก่อนมีโซลาร์เซลล์เลยพี่น้องแต่ว่าจักผู้ใดมาถอดโซลาร์เซลล์ของปูไป เขาเจ้าอันตอนเขาเจ้าถือเป็นแสนเขาเจ้าเอาโซลาร์เซลล์มาให้
อ่ะผู้ใดเข้ามารับชมกับสาธุเด้อครับเด้อ อันนี้อ้ายบุญมีนะครับอยู่ที่ลานตมนะครับ
จะได้ แต่ที่แน่ๆตัวแรกก็คือเลขแปดนะคะ จังหวัดพิจิตรเหรอคะคุณยุ่นสวัสดีค่ะคุณแม่เอิงสวัสดีนะคะ
เป็นบริเวณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาทักทายเนาะ
บริเวณลานตมนะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ สำหรับวันนี้เนาะก็จะมาขอเป็นแนวทางนะคะขอโชคกับอ้ายบุญมีนะคะ อ้ายบุญมีผีลมลานตมนะคะจอมปลวกนำโชคนะคะจอมปลวกเงินล้านนะคะท่านผู้ชม ตัวแรกได้เลขเลขแปดเลขหกเนาะอันนี้
แม่ เรามาว่าจังสัน
ชักแล้ว
แปดเพิ่นก็สิเขียนให้แปดฮะ โอ้มีแมลงบินผ่านกล่อง
นี่ยัง
เป็นบริเวณนี่ครับ ที่เพิ่นโชคดีนะครับ เพิ่นนำศาลมาถวายหลายหลังนะครับ มีเก้าอี้พร้อมนะครับ หลายๆท่านก็บนไว้นะครับถ้าโชคดีเพิ่นก็ จะนำนั่นนำนี่มาถวายนะครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับนำสารนะครับ
เห็นอยู่ เห็นอยู่ในเอ่อบริเวณใกล้ๆปากขวดนะพี่น้องถ้ามองไปนี่มันจะคืออหย่างนะเดี๋ยวเดี๋ยว
หึ มาดูมุมนี้กันนะครับ
สามห้าหนึ่งบ่ แม่นบ่ท่านผู้ชมจะคือสามห้าหนึ่งเนาะ น่าจะเป็นสามห้าหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูที่จุดเงินล้านนะครับ ล้านแตกจุดบริเวณนี้นะครับ
สามห้าหนึ่ง โอ้ยอย่าตื่นอย่าทวงเด้อ เอ้า พี่ แม่ตะเคียนได้นี่เห็นบ่นี่
อืม
นั่นนี่แสดงว่ามีคนโชคดีไหม
แง่นพระมาถวาย
อืม มีแม่ตะเคียนด้วยนะคะ ในนี้น่ะ เห็นบ่นี่ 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 เนี่ย เนี่ย แม่ตะเคียนไหมท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นไหม นี่ ใครรับชมอยู่จังหวัดไหนคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ เขียนเถิน
แปดแปดนี่นะ
เขียนเถินแปดแปดสองอะไรอย่างวะ นั่นนะเลขสอง คือรอเบิ่งอีกบ่ แต่มันบ่ชัดบ่ เขียนวันที่ไว้ท่า เดี๋ยวฝ้าวเขียนเนี่ยมันเป็นแปดแปด หืม จักแม่นหรือบ่แม่นสองบุญนำ พี่น้องว่าเป็นตัวใดลองคอมเมนต์มาเบิ่งกันดูค่ะ เจ๊ต่างปัดว่าเลขสอง
เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับ
เขียนวันที่ไว้ก่อนบุญธรรม
เขียนแล้ว
เอาเนี่ยมา
เดี๋ยวนะ
อืม
จะให้ดูนะครับ
เจ้าก็จะแม่น
โอ้ยแมนอยู่ครับ
บังกล้องข่อยคักแน่เนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนเด้อ
อ้ายบุญธรรมบังกล้องแล้วท่านผู้ชม
แปดแปดสองครับ ไอ้ตัดวินวินนะเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
บุญธรรมบังกล้อง
ถูกต้องแล้วครับ
บังสีกล้องเลยนะคะ
แปดแปดสองนะครับแปดแปดสอง
ถึงปะ ชัดเจนใช่ไหม อ่ะ
เดี๋ยวอีกกล้องหนึ่งนะครับแป๊บเดียวนะครับ
กล้องหนึ่งแป๊บเดียวนะคะ อ่ะ
ถูกต้องนะครับแปดแปดสองนะครับ
แปดแปดสองค่ะ
ไอ้บุญมีเป็นไห้ด้วยครับเด้อแปดแปดสองนะครับ
อ่ะใครเข้ามานะคะ ก็เป็นแนวทางของ เอ่อรัฐบาลไทยนะคะ จนถึงตำราวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โอ้ บ่ได้ล่ะคือเปิดเพลงให้บัง เห็นเป็นหน้าคนผู้หญิงสวยๆว่าซั่นเอ้า
อืมสาธุเด้อครับเด้อ
สาธุให้สุขให้หมานเด้อ
มันแม่ตะเคียนบอก
ไม่ก็แม่นแล้วเนาะ
อ่ะ ให้ดูนะครับสำหรับแนวทาง ของ
เอาบอกว่าเขียนเลขเจ็ดตังนำ
เรียกยังล่ะ
อืม สามห้าหนึ่ง สามห้าหนึ่งนะที่เห็นอยู่จอมปลวกเห็นไหม
อ๋อ
อืมเขียนให้ เอฟซี
อ่ะ
เบิ่งนำ เผื่อ เอฟซีเพิ่นหมานนำเฮาเด้
เดี๋ยวนะครับ เจ็ดตังว่าเห็นสามหาหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ให้ตัดวินวินนะเด้อครับเด้อ แปดสองสองแปดนะครับแปดแปดสามห้าหนึ่งนะครับเจตังเพิ่นเห็นนะครับ
ให้เอฟซีตัดเอา ก็จะสรุปตัวเลขนะคะเป็นแนวทางนะคะของ อ้ายบุญมีผีลานตมนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพล สว่างนะคะ ใครเข้ามาขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางแอดมินด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดจะขอลงคลิปลงไลค์แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์โอ้คุณทำบางคักบางแน่พุ่นน่ะ บ่เห็นเลยพี่น้อง
บางมองได้บัดเนี่ย
บอกโอ้ค่อยลืม <laughs> ค่อยลืมขยาย
อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางของอ้ายบุญมีนะครับวันที่สิบหกนะครับหรือจะยาวไปตำลาวตอนสองทุ่มก็ได้นะครับ เลขทูบนะครับแปดแปดสองนะครับเจตังเห็นเป็นเลขสามห้าหนึ่งนะครับ การตัดวินวินนะเด้อครับเด้อ แปดสองสองแปด สองแปดแปดนะครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะแอดจะขอลงคลิปจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะใครยัง
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ
ไม่มีของดีเดี๋ยวไปติดตามรับชมกับแอดนะคะ
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับกับอ้ายบุญมีนะครับ
นี่จะเปิดแป๊บนึงเลยนะพี่น้อง จะเปิดเพลงหน่อย